Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง บริษัท Kid and Kiss และไทย vanguard คลับ สนใจสินค้าตัวไหนเข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดลหรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตามเราก็จะทำการจัดเอามาให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยกับการ review การ์ด fight vanguard ภาษาไทยโดยในวันนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เรายังค้างเรื่องของ skill ของเกรดสองและเกรดสามนะครับผมไม่รวมสายคอร์สเราที่พูดไปแล้วนะของ clan เบอร์มิวดาไทแองเกิลในชุด วี จี ที อี บี ศูนย์ หก กล่องนี้นั่นเองนะครับผมก็เราจะมาลุยกันต่อเลยว่ามีอะไรบ้างจ้าถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยครับ เริ่มต้นที่เกรดสองใบนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมกับ Intellibility Low Wow นั่นเอง ใบนี้ความสามารถก็คือความสามารถประเภท auto มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง เมื่อตัวนี้เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เบอร์มิวดาเราสามารถจ่ายค่า cost ก็คือคว่ำหนึ่งปั๊บพอคว่ำปุ๊บเราก็สามารถนำการ์ดใบบนสุดของกองการ์ดเรานะครับผมมาวางไว้ที่ Damage Zone และเมื่อจบ turn ปุ๊บก็เอาการ์ดหนึ่งใบใน Damage Zone ไปกลับเข้ากองแล้วก็สลับนั่นเองมันก็คือตัวจำลอง damage นั่นเองครับผมสมมติมีอยู่หนึ่ง damage อย่างนี้ตัวนี้เข้ามาในสนามเข้ามาในช่อง van เข้าช่อง rear ก็ได้คว่ำหนึ่งนะครับผมแล้วก็จำลอง damage หนึ่งใบพอเราบอกผ่านปุ๊บเราก็เอาไปไหนก็ได้กลับเข้ากองใบนี้กลับเข้ากองก็ได้อะก็จะสามารถวน trigger ได้นะครับผมรวมทั้งอาเล่นอะไรได้อีกหลายอย่างด้วยแล้วแต่จะเอาไปเล่นดูแล้วกันนะครับผม เกรดสองไปถัดมาจ้ากับตัวนี้เลย Prism Smile Rick Lear มันไม่มีเอฟเฟกต์อะข้ามเนาะ เกรดสองไปถัดมาครับผมกับตัวนี้เลย Prism Image Rosa อ่ะตัวนี้ความสามารถก็คือความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้าคุณมี vanguard หรือ rear guard clan เบอร์มิวดาที่มีความสามารถ limit break สี่ตัวนี้จะพลังโจมตีบวกสามพันจนจบการต่อสู้ คือเมื่อตีปุ๊บมันจะกลายเป็นตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง ขอแค่เรามี van หรือ rear ที่มีความสามารถ limit break สี่แล้วก็เมื่อตีปุ๊บบวก สามพัน กลายเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ทันที เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ตีง่ายมากนะครับผมสำหรับยุคนี้ที่ เอ อาร์ ก็ยืน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กันทั่วหน้าแล้ว ถ้าเกิดตีได้แค่หมื่นเดียวบางทีอาจจะไม่พอ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน อาจจะ work กว่านั่นเองครับผม นี่ก็จะเป็นความสามารถของตัวนี้ เกรดสองมาถัดมาจ้ากับตัวนี้เลย Prism Romance ยูลูนิลูมิเอลนะครับผมลูมิเอลตัวนี้บอกไว้ว่า เมื่อ unit นี้โจมตีอ่าเอฟเฟกต์นี้เกิดที่ช่อง rear guard เท่านั้น auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Prism ในชื่อ ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก สามพัน จนจบการต่อสู้อ่าก็คืออย่างนี้นั่นเองสมมุติ van มีคำว่า Prism ในชื่อนะครับผม และตัวนี้อยู่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้โจมตีก็จะบวก สามพัน กลายเป็นตี หมื่นสองพัน นั่นเอง เอาจริงๆคือคู่นี้เป็นคู่ที่ตีแรง ตี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน ก็ได้ ต่อ boost นิดนึงก็ตีแรงแล้วนะครับผม เป็นตัวที่เล่นง่ายตีง่ายต่อพลังง่ายนั่นเอง เกรดสองมาถัดมาจ้า Prism Smile Slow Tear ตัวนี้ความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้ มีค่า cost เป็น counter blast หนึ่งนะครับผม clan เบอร์มิวดาเท่านั้นด้วย เมื่อตัวนี้โจมตี ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เบอร์มิวดาสามารถคว่ำหนึ่งพลังโจมตีตัวนี้จะบวก สี่พัน จนจบการต่อสู้ ก็ง่ายๆเลยครับผม ตีปุ๊บ คว่ำหนึ่งบวก สี่พัน เป็น หมื่นสองพัน อ่าแล้วจะหาอะไรมาต่อ boost ก็แล้วแต่ เป็นตัวที่ตีง่าย ตีง่ายแล้วก็เล่นสนุกนะครับผม เพียงแต่ว่าโอเค ต้องแลกกับคว่ำหนึ่งนั่นเอง แต่ถามว่าโดดเด่นไหมมันจะโดนไอ้สองตัวเนี้ยมาบดบังรัศมี ซึ่งมันตีง่ายกว่านั่นเองครับผม เกรดสองมาสุดท้ายแล้วจ้า กับตัวนี้เลย Prism Promise เลอะเคลนะครับผมเคลเคลไม่ใช่เลเต้คนละตัวกันเคลนะครับผม ความสามารถมีแค่อย่างเดียว ความสามารถประเภท auto นะครับผม Soul Blast หนึ่งเป็นค่า cost เมื่อตัวนี้ถูกนำกลับขึ้นมือจากช่อง rear guard สามารถจ่ายค่า cost จ้า ถ้าเกิดจ่ายก็เลือกเบอร์มิวด้าหนึ่งใบใบอื่นนะครับผม บวกพลังโจมตี สี่พัน จนจบ turn นั่นเอง อ่าก็สมมุติว่าอ่าเรามีอะไรก็ได้ มีตัวนี้อยู่ rear ตัวนี้อยู่ van นะครับผม แล้วก็เกิดอะไรก็ตามที่ทำให้เกิดการยกเกิดขึ้น อ่าตัวเด้งขึ้นมือมา ก็สามารถจ่ายค่า cost ได้ทำการ Soul Blast หนึ่งนะครับผม แล้วก็เลือก หนึ่งใบบวก สี่พัน จะเลือก van บวกก็ได้ เลือก rear บวกก็ได้ ดังนั้นตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ใช้งานเหมือนกับตัวอื่น มันจะมีอย่างที่บอกคือมันมี ศูนย์ มี หนึ่ง แล้วก็มี สอง ครบทุกตัวเลยที่มันสามารถโดนยกแล้ว blast หนึ่ง แล้วก็แจกพลังเพื่อนๆได้นั่นเอง เป็นเอาไว้ต่อ combo ทำให้ตีแรงเกิน สองหมื่นหนึ่งพัน ได้นั่นเองครับผม เกรดสามไปถัดมาจ้ากับใบนี้เลย เจ้าหญิงระบำพัดมินาโตะนะครับผม ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อการ์ดเกรดสาม clan เบอร์มิวดาของคุณเข้าสู่ช่อง vanguard ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก หมื่น จนจบ turn ก็คืออยู่ rear ก่อนนะครับผมอ่าแล้วก็อ่าเราอาจจะมีการ break ride เกิดขึ้นอ่ะสมมติอยู่อย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็มีการ break ride เกิดขึ้นนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อมีเกรดสามเข้าสู่ช่อง V ตัวนี้พลังโจมตีจะบวก หมื่น ทันที ก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะตี สองหมื่น ได้ทันที โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมไม่ต้องต่อ boost ก็ยังตี สองหมื่น ต่ออีกสัก หกพัน อย่างเงี้ย สองหมื่นหกพัน แล้วถือว่าตีหนักมากนะครับผมทำให้เป็นตัวที่เอามาเล่นกับช่วงที่ทุกคนต้องการจะเล่น break ride ได้ เพราะว่ายังไงการ break ride คือเราต้อง ride เกรดสามทับไปอยู่แล้วจริงไหมครับดังนั้นเอาตัวนี้มาวางรอไว้ก่อนเดี๋ยวพอ break ride ปุ๊บตัวนี้พลังก็จะสูงด้วยทำให้เป็นตัวที่เอามาเน้นในเรื่องของการตีในฝั่ง rear guard ได้รุนแรงมากขึ้นนั่นเอง เกรดสามไปถัดมาจ้ากับใบนี้เลยครับผม Prism Romance e d u s ตัวนี้เขาสามารถมีแค่อย่างเดียวจ้า เกิดที่ช่อง vanguard หรือ rear guard ก็ได้เป็นแบบ auto เมื่อ unit นี้ถูก boost ด้วย clan เบอร์มิวดาพลังโจมตีจะบวก สองพัน จนจบการต่อสู้ทันที ก็คือหาอะไรก็ได้มา boost นะครับผม อย่างเช่นเนี่ยอ่า boost พอ boost ปุ๊บ เมื่อโดน boost effect จะทำงานก็จะบวกพลังอีก สองพัน ก็แทนที่จะได้ หมื่นแปดพัน กลายเป็นได้ สองหมื่น เลย ก็โอเคอยู่ตีแรงและตีหนักมากนั่นเองจ้า เกรดสามไปถัดมาครับผมกับตัวนี้เลย Shining Singer Ionia ความสามารถมี สอง อย่างจ้า ความสามารถอย่างที่ หนึ่ง ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard ความสามารถนี้เป็นเงื่อนไข limit break สี่ คือต้องโดน สี่ damage ก่อนเท่านั้น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะโอเค เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard ถ้าคุณมี สี่ damage ปุ๊บเอฟเฟกต์นี้จะทำงานทันทีนะครับผม พลังโจมตีจะบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ ก็คือตีปุ๊บ เมื่อสั่งตี van ฝ่ายตรงข้ามบวก ห้าพัน แค่นี้ก็ตี หมื่นห้าพัน แล้ว ต่อด้วยอะไรก็ตามสัก หก เจ็ด แปดพัน อย่างเงี้ย ก็ตีแรงแล้วนะครับผม ดังนั้นเป็นอีกตัวหนึ่งที่เน้นตีง่ายตีคล่อง ไม่ใช่แค่นั้นเขายังมีอีกความสามารถหนึ่ง เป็นความสามารถประเภท auto เหมือนกัน แต่เกิดที่ช่อง rear guard เมื่อตัวนี้ทำการโจมตี vanguard เหมือนกันแต่อันนี้ไม่เกี่ยว limit break สี่แล้วไม่เกี่ยวแล้ว ถ้า vanguard ของคุณเป็น clan เบอร์มิวดาอ่าอย่างนี้ละกันนะครับผม ตัวนี้เมื่อตี vanguard ฝ่ายตรงข้าม จะได้รับความโจมตีบวก สองพัน จนจบการต่อสู้ คือตีเองไปเพียวใส่ vanguard ฝ่ายตรงข้ามก็ตี หมื่นสองพัน แล้ว ต่อสัก หกพัน อย่างเงี้ยโอ้โห สบายเลยครับผมดังนั้นเป็นตัวที่อยู่ van ก็ตีแรง อยู่ rear ก็ตีได้นั่นเองจ้า มาถึงเกรดสามไปถัดมานะครับผมกับใบนี้เลย Prism Image Veil ซึ่งเป็นตัว break ride ด้วยนะครับผมแม่สุดยอดจริงๆ ความสามารถมีอยู่ สาม อย่างอ่ะเอาอย่างสุดท้ายก่อน อย่างสุดท้ายก็คือความสามารถประเภทขุนนางนั่นเอง ก็คือถ้าเกิดมี clan อื่นอยู่ มันก็จะตีไม่ได้นะครับผม ความสามารถอย่างที่ สอง ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard ใน turn ของคุณ ถ้าจำนวน rear guard clan เบอร์มิวดาของคุณมี สี่ ใบหรือมากกว่า เมื่อตัวนี้ โจมตีพลังโจมตีจะได้รับ สองพัน นะครับผมจนจบอาจนจบจนจบการต่อสู้นั่นเอง คือจริงๆแล้วมันก็คือบวก สองพัน ตอนเราตีตอนใน turn เรานั่นแหละ ก็คือตี หมื่นสามพัน นั่นเองเอาง่ายๆแล้วกันนะครับผม แต่เราต้องมี rear เต็มเกือบเต็มสนามนะ คือต้องมี rear ครบ สี่ ช่อง เมื่อตีปุ๊บมันก็จะกลายเป็นตี หมื่นสามพัน อะไรประมาณนี้แล้วกัน ความสามารถอย่างที่ หนึ่ง ความสามารถประเภท auto Limit Break สี่ อ่ะรอไว้ก่อน Limit Break สี่ ก่อนนะครับผม เมื่อ unit clan เบอร์มิวดาไทแองเกิล ride ทับ unit นี้อ่ะสมมติเอาลาบาดอร์ ride ทับแล้วกันนะครับผม เมื่อเรามีสี่ damage effect ตัวนี้จะทำงานนะครับผม เราสามารถจั่วการ์ดหนึ่งใบ คือไม่ใช่สามารถเราบังคับจั่วเลย break ride ปุ๊บจั่วหนึ่งก่อนอ่ะพอจั่วหนึ่งแล้ว ให้เลือก rear guard clan เบอร์มิวดาของคุณไม่เกิน สอง ใบ คือจะเลือก หนึ่ง หรือไม่เลือกเลยก็ได้ นำขึ้นมือคุณ และเลือก vanguard บวกพลังโจมตี หมื่น จนจบ turn ก็คือเมื่อ break ride ปุ๊บ เราจะได้จั่วหนึ่งแล้วก็ยก rear สองใบ แล้ว van ก็บวก หมื่น ตาม skill มาตรฐาน break ride นั่นเองครับผม ถามว่ามันดียังไง มันสามารถเอาไปต่อยอด combo ได้เยอะมาก เช่นเมื่อยกปุ๊บได้ blast ได้ปั๊มพลัง ยกปุ๊บได้ได้ counter blast charge จั่ว หรือว่าแม้แต่ทำให้เงื่อนไข skill ของลาบาดอร์ใช้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผม อ่าโอเค แต่นี่จะเป็นความสามารถของตัว break ride ก่อนนะจ๊ะ ก็แค่จำเอาไว้จำเอาไว้ เดี๋ยวเวลาข้อจะเอฟเฟกตัวอื่นจะได้เข้าใจเล่นต่อกันได้ คราวนี้มาถึงขั้นของตัวนี้ก่อนตัวฟลอยนะครับผม กล่องนี้มีฟลอยสองใบ ใบแรกเลยกับ Eternal Idol Pacifica หรือก็คือ Pacifica ร่าง Cross Light นั่นเองนะครับผม คือตอนนี้ Pacifica จะมี สาม เวอร์ชันแล้ว มีเวอร์ชันร่างธรรมดาออกแต่ อี บี ศูนย์ สอง นะครับผม มีเวอร์ชันเป็นตัว Break Ride หาได้ในกิจกรรมต่างๆนะครับผมที่เขาจัดขึ้นเช่นงานแข่งขันอ่าและก็ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ สาม คือร่าง Cross Ride นั่นเองนะครับผม ซึ่งเล่นกับตัวแรกจาก อี บี ศูนย์ สอง นะ ตัวนี้มีความสามารถด้วยกัน สาม อย่างนะครับผม คือที่เมื่อกี้ที่บอกว่าเล่นเนี่ยคือแค่มันเอาไว้ Cross Ride แค่นั้นเอง คือตัวนี้มันไป Cross Ride กับร่าง Break Ride ไม่ได้นะ โอเค ความสามารถมี สาม อย่าง อย่างสุดท้ายก็คือขุนนางไม่พูดถึงแล้ว อย่างที่ สอง นะครับผมอันตรงกลาง คือความสามารถประเภท Continue เกิดที่ช่อง vanguard ถ้าคุณมีการ์ดที่ชื่อ Top Idol Pacifica ใน soul ของคุณ ตัวนี้จะได้รับพลังโจมตีบวก สองพัน ตลอดเวลา ก็คือ Cross Ride นั่นเอง ก็จะยืน หมื่นสามพัน นั่นเองครับผม ถือว่าโหดมากๆเลย และเอฟเฟกต์สุดท้าย เอฟเฟกต์ประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard Limit Break สี่ นะครับผม มีค่า cost เป็นคว่ำสาม เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard สามารถจ่ายค่า cost คือคว่ำสามได้ ถ้าคว่ำสามปุ๊บ ให้เลือก rear guard clan เบอร์มิวดาของคุณไม่เกิน สอง ใบ นำทั้งหมดนั้นกลับขึ้นมือ และหาเบอร์มิวดาไม่เกิน หนึ่ง ใบจากกองการของคุณ เรียกช่องลงช่อง rear guard นะครับผม จากนั้นก็สลับกอง ก็คือพอตีปุ๊บก็จะได้มีความเรื่องของการเรียกพวกนั่นเองอ่ะสมมติทำให้ดูดีกว่า มีตัวนี้อยู่ช่องนี้ละกันอ่าแล้วก็มีตัวนี้อยู่ช่องนี้อ่ะเอาแบบนี้ละกันเอมีอะไรสักใบหนึ่งไหมขอเกรดหนึ่งโหสักใบหนึ่งไว้แจกพลังดีกว่าอ่ะมีอย่างนี้ด้วย มีอย่างนี้ด้วยละกันอ่ะแล้วก็ตัวต่อ boost นะครับผมอ่ะอารมณ์ประมาณนี้ ตัวนี้ไว้นี่ก่อน อ่าโอเค แล้วก็อาจจะเอาตัวนี้โจมตีไปก่อน ทีนี้เมื่อเอา Eternal Idol Pacifica โจมตีใช่ไหมครับ สามารถสั่งใช้งาน skill ได้ Limit Break สี่จ้า คว่ำสามนะครับผม อ่า คว่ำสาม แล้วก็ยก rear guard ไม่เกินสองใบสมมติยกคู่นี้เลย เพราะคู่นี้เนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการ blast แจกพลัง อ่ะ ก็อาจจะใช้ความสามารถ สอง ตัวนี้ด้วย soul blast แจกพลัง soul blast แจกพลังอะไรก็ว่าไป หรือจะแจก Pacifica ด้วยเลยก็ได้นะแล้วแต่ จากนั้นก็จะสามารถเลือกนะครับผม อะไรก็ได้ที่เป็นเงือกในกอง เรียกเข้ามาในสนามได้หนึ่งใบ แค่นั้นเอง และที่เหลือก็ได้เช็ค damage check กันตามปกติ แค่นั้นเองหรือเปล่า จริงๆไม่แค่นั้นเองนะ มันก่อให้เกิด combo อีกเยอะมาก อย่างเช่นเมื่อกี้แจกพลังฝั่งนี้ แปดพันแน่ถือว่าโหดเลย แถมได้เรียกตัวมาตีต่ออีกใบหนึ่งด้วยทำให้อ่า Eternal Idol Pacifica เนี่ยมีความสามารถในการบุกค่อนข้างจะเน้นเน้นการบุกที่ถี่เป็นหลักนั่นเองนะครับผม เพราะว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ค่อยเน้นการปั๊มพลังมากนัก เต็มที่ก็คือ หมื่นสามพันบวกแปดพัน สองหมื่นหนึ่งพันนั่นเอง แต่ว่ามีข้อดีคือเนื่องจากเธอยืน cross line ได้ทำให้เหนียวนะเหนียวหนึบในเรื่องของการตั้งรับ และก็เน้นบุกด้วยการยกแล้วก็เรียกพวกมาตีต่อนั่นเอง นี่ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดของ Eternal Idol Pacifica นั่นเองครับผม มาถึงการ์ดใบสุดท้ายแล้วของกล่องนี้นะครับผมนั่นก็คือ Prism Promise Labrador นั่นเองหรือคือตัวหน้ากล่องสุดน่ารักสุดโหดนั่นเองครับผม ความสามารถมี สาม อย่างอีกแล้ว อ่ะเอาอย่างสุดท้ายก่อน อย่างสุดท้ายก็คือความสามารถประเภท Continue ขุนนาง อ่ะโอเค ไม่พูดถึงแล้วนะ คือห้ามผสม clan นะ มี clan อื่นอยู่มันตีไม่ได้ ความสามารถอย่างที่ สอง ความสามารถประเภท Active เกิดที่ช่อง Vanguard มีค่า cost เป็น Counter Blast หนึ่ง การ์ดที่มีคำว่า Prism ในชื่อเท่านั้น คือต้องคว่ำตัวที่ติดชื่อ Prism เท่านั้นนะครับผม อย่างเช่นใบเนี้ยอ่ะติดชื่อ Prism ไหมไม่ได้ งั้นก็คว่ำไม่ได้นะจ๊ะ ต้องคว่ำตัวที่ติดชื่อ Prism เท่านั้นนะครับผม ยกตัวอย่างเช่น ใบนี้ อ่ะหรือเป็นพวก trigger อะไรก็ได้หลากหลายหลากหลายที่มันมีคำว่า Prism ในชื่อ อ่ะสมมติมีอย่างนี้ละกัน เมื่อสั่งใช้งาน skill ปุ๊บ คว่ำหนึ่งการ์ดที่ติดคำว่า Prism เราสามารถเลือก rear guard ที่มีคำว่า Prism ในชื่อเด้งขึ้นมือได้หนึ่งใบ อ่ะก็อาจจะตัวพวกที่ตัวยกแล้ว blast แจกพลังอะไรพวกนี้ก็ได้นั่นเอง อย่างเช่นใบนี้หรือว่าใบนี้นั่นเองครับผม ก็เป็นตัวที่ช่วยยกแล้วก็แจกพลังอยู่แล้ว ซึ่ง combo ของสายลาบราดอร์ก็จะเน้นปั๊มพลังนั่นเอง นี่ก็จะเป็นความสามารถอย่างที่สองของของเธอนะครับผม ส่วนความสามารถอย่างสุดท้าย ความสามารถอย่างแรกเลยอันแรกสุดเลย ความสามารถประเภท auto เกิดที่ช่อง vanguard มีเงื่อนไขเป็น limit break สี่นะครับผม เมื่อตัวนี้โจมตี vanguard คุณสามารถเลือกการ์ดที่มีคำว่า Prism ในชื่อการ์ดจากมือของคุณ ไม่เกิน สาม ใบนะครับผม อ่า แล้วก็สามารถ call ทั้งหมดลงช่อง rear guard ได้ คือจะ call หนึ่ง call สองก็ได้ ที่ว่างอยู่เท่านั้น เพียงแต่ว่าตอน call คือไม่บังคับไงจะ call หนึ่ง สอง สาม ก็ได้ แต่ถ้าเกิด call ครบ สาม ใบ บลาบาดอร์จะบวกพลังโจมตี หมื่น และ หนึ่ง cri จนจบการต่อสู้ อ่ะทำให้ดูดีกว่า สมมุติว่าสนามโล่งๆเลย อ่ะต่อ boost หนึ่งตัวละกันนะครับผม แล้วก็มีสี่ damage ด้วย อ่ะมีสี่ damage มีสี่ damage พร้อมเลยนะครับผม แล้วก็เอา Promise Labrador ทำการโจมตี เมื่อสั่งโจมตีปุ๊บกด skill Limit Break ทำงานจ้าก็เลือก rear guard นะครับผมเลือกเลือกการ์ดบนมือสามใบลงช่อง rear guard อ่ะหนึ่ง สอง สามอ่ะทั้งสามตัวนี้จะชื่อปริซึมด้วยเมื่อทำสำเร็จนะครับผมดาบดอจะบวกหนึ่งคีบวกหนึ่งหมื่นกลายเป็นตี สองหมื่นหนึ่ง บวกหนึ่งคีบวกเป็น สองหมื่นเก้าพัน สองคีเองนะครับผมแค่นั้นเองเบาๆนะครับผมแล้วก็ทำอย่างนี้ได้ทุก turn ด้วยยิ่งถ้าเกิดเธอ break ride เข้าไปด้วยแล้วก็เธอจะตีแรงสุดๆไปเลยนะครับผม นี่คือความสามารถของ Prism Promise Labrador นั่นเองซึ่งจริงๆการใช้งานก็ไม่ยากนะครับผมอย่างเช่นสมมุติตอนแรกอ่ะตรงนี้มีช่องว่างอยู่ช่องนึงอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีเรียวแบบนี้แล้วกันตรงนี้อาจจะเป็นเอาง่ายๆคือใช้ตัวเริ่มก็ได้ตัวเริ่มมันค่อนข้างจะใช้ง่ายเพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มสาย Prism อยู่แล้วนะครับผมจากนั้นเมื่อเราเล่นปุ๊บเราอาจจะกด skill ของ Labrador ก่อน คว่ำหนึ่งแล้วก็ยกหนึ่งใบแล้วตัวนี้มันก็จะเด้งขึ้นมือตามเพราะความสามารถมันเป็นเมื่อมีเรียวมีเรียวขึ้นจากสนามมันก็ขึ้นตามแค่นี้ที่ว่างก็ครบสามแล้วแล้วพอตีปุ๊บก็สั่งใช้ skill ลากสามได้อาจจะลากตัวเดิมเลยก็ได้แล้วก็หาปริซึมลากเพิ่มอีกใบหนึ่งแค่นี้ skill ก็ติดได้ทุก turn แล้วนั่นเองครับผมพอได้ฝั่งตรงข้ามมาตีมาแล้วก็เสร็จทิ้งสร้างช่องว่างไว้ช่องนึงเข้า turn ก็ยกใหม่แล้วก็ใช้ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็หาปริซึมตัวอื่นมาลงตีต่อเรื่อยๆนั่นเองนี่ก็จะเป็นความสามารถของ Prism Promise Labrador นั่นเองจ้ายอมรับครับผมว่าเป็นตัวที่มีความสามารถในการปั๊มพลังเยอะมากเผลอๆเนี่ยพลังมันเยอะกว่ามังกรอีกเรียกได้ว่าแบบเป็นเงือกน่ารักน่ารักแบ๊วๆตัวเล็กๆแต่พลังนี้สูงส่งจริงๆนะครับผมอ่ะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดเกรดสองเกรดสามจากชุด วี จี ที อี บี ศูนย์หก กล่องนี้นั่นเองจ้าสำหรับคนที่ชื่นชอบ clan ที่ มีความน่ารักนะครับผมรวมถึง clan ที่เล่นง่ายตีแรงหรือบางทีไม่อยากจะซื้อหลายกล่องแล้วก็แนะนำครับผมกล่องนี้สี่กล่องโหดเลยนะครับผมโหดจริงๆเงื่อนมันเป็นอย่างนี้แหละมันลงทุนน้อยแต่ว่ามันเก่งกว่า clan อื่นๆที่ต้องเปิดมากกว่าสี่ด้วยอย่างเช่นแบบพูดถึงอาโกก็ได้โกตอนนี้อยากเอาโหดขั้นต่ำก็ต้องเปิดแปดละยิ่งบางคนอยากจะได้ตัว break ride ของ เอฟ ซี ก็ต้องเปิดเพิ่มมาอีกนะครับผมเป็นตัวที่กินตังมากแต่เงื่อนเราไม่กินตังนะครับผมก็สี่กล่องอยู่เลยนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้สำหรับการแนะนำ skill ของเงือกเกรดสองเกรดสามก็ต้องขอจบลงจากไปเท่านี้นะครับผมเจอกันต่อคลิปหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย